สวัสดีค่ะทุกคนเช้านี้นะคะ แม่พาไปเล่นไปเดินเล่นนะคะอ่าแม่เดินเล่นเดินเข็นลูกประมาณนี้นะคะให้ลูกนั่งรถจักรยาน ชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ จุดประสงค์ก็คือพาไปอ่าไปซื้อไอติมนะคะไอติมที่บ้านหมดนะคะ ก็เลยซื้อไปซื้อมาตุนไว้อะไรเงี้ยแล้วแม่ก็จะได้ซื้อขนมกรุบกริบของลูกแล้วก็แล้วก็ของแม่ด้วยอะไรเงี้ยเออนะคะ แม่ก็ได้ขนมกรุบกริบมานะคะ เป็น Dutch style นะคะ อยากจะบอกว่าอร่อยมากค่ะทุกคน แอบชิม pineapple เหมือน pineapple นะคะทุกคน อร่อย อร่อย แล้วก็แบบสดๆ ใหม่ๆ อะไรเงี้ยเออนะคะ ไม่กล้าซื้อมาเยอะเพราะว่าไม่เคยทานยี่ห้อนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบว่าใหม่ๆ ของใหม่ๆ มาอยู่เรื่อยๆนะคะ อันนี้ซื้อมาจากไอซ์แลนด์นะคะไอซ์แลนด์ช็อปนะคะเฮ้ยอร่อยเดี๋ยวกลับไปซื้อใหม่อะไรเงี้ยเออนะคะ ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดไปช้าบางทีก็ไม่เหลือด้วยนะคะ คือเขาจะมีแบบของใหม่ๆมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเออนะคะ อร่อยค่ะแม่ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ ต้องเพิ่มพลังด้วยการกินของอร่อยค่ะทุกคน